ผมจะตอบทุกคำถามที่ได้สอบถามเข้ามาเลยนะครับ นกเขาที่ฟาร์มราคาเท่าไหร่มีราคากี่บาทบ้างครับ ก็นกเขาที่ฟาร์มของผมมีทั้ง นกเขาใหญ่ต่อดิน นกเขาใหญ่ต่อพะเนียด นกเขาใหญ่ฟังเสียง นกเขาใหญ่หลิวตันนะครับ ชอบดูคลิปมาร์คไทบ้านต่อนกเขา ต่อไก่ป่า และการใช้ชีวิตของมาร์คไทบ้านครับ ผม เอฟ ซี ครับ มาร์คไทบ้านเป็นคนที่ไหนครับ ผมนะครับเป็นคนที่เด็กๆมาร์คไทบ้านหายไปไหนครับ <laughs> สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทางช่อง YouTube มาร์คไทบ้านทุกท่านนะครับผม คลิปวิดีโอนี้พิเศษหน่อยนะครับ ผมจะมาตอบคำถามที่หลายๆคนหลายๆท่านได้ถามเข้ามานะครับ กับคลิปที่ว่าฉลอง สามหมื่น คนติดตามที่ผมเปิดให้ ทุกท่านที่อยากรู้อะไรเกี่ยวกับผมได้สอบถามกันเข้ามานะครับผมผมก็จะอ่านทุกความคิดเห็นนะครับ แล้วอันไหนเป็นคำถามผมก็จะตอบทุกคำถามนะครับผม ก็อยู่ในบ้านนะครับคลิปนี้ พอดีข้างนอกหนาวครับ รอยต่อพี่ไม้ชุมพวงโคราชหนาวแล้วนะครับผม ก็เอาโทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่องอ่านนะครับ พอดีว่าก็เยอะอยู่นะครับหกสิบสองความคิดเห็นนะครับผม มาไล่ทีละอันเลยนะครับผม ยินดีด้วยนะครับ สู้ๆต่อไป ขอบคุณมากครับ อยากให้รีวิวไก่ต่อทั้งหมดในบ้านแบบเต็มว่าประวัติความเป็นมาของไก่ต่อ ไก่ได้มาจากไหนอะไรแบบนี้ครับ เอฟ ซี ครับ ก็จัดให้ครับผมได้รีวิวลงไปในช่อง YouTube แล้วนะครับ เดี๋ยวที่เหลือผมจะรีวิวให้นะครับผม ดีใจด้วยครับ พี่ สามหมื่น สงสัยเป็น สามหมื่น คนติดตามนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับผม พี่มาร์คขึ้นต่อไก่จากร้านไหน พี่มาร์คซื้อขึ้นต่อไก่จากร้านไหนครับ รีวิวให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ดีใจด้วยนะครับ พี่มาร์คได้ครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ครับ ผมจะทำคลิปตอบกลับให้หมดนะครับผม เดี๋ยวผมมีเวลาก็จะทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับผม เป็นกำลังใจให้น้องตลอดก็ขอบคุณมากครับพี่ เอฟ ซี ครับ มาร์คไทบ้าน ผมอยากจะถามว่าพี่ไก่แจ้ไก่ต่อได้ไงครับ ไม่เข้าใจนะครับ อาจจะเป็นคำถามของน้องๆนะครับ อาจจะถามว่าพี่เล่นไก่แจ้ไก่ต่อได้ยังไงหรือเปล่าครับผม ก็ขอบอกเลยนะครับว่าผมมีความชอบเป็นทุนเดิมนะครับผมก็เลยเล่นมาโดยตลอดครับ ระยะเวลาก็นานพอๆกับนกเขาครับ อยากถามว่า นกเขาขายกี่บาทครับส่งได้ไกลแค่ไหนครับ Q and A ก็ตอบเลยนะครับว่าผมส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านอีก สองถึงสาม ประเทศนะครับ แล้วเรื่องราคานะครับอยากให้ติดต่อมา หลังไมค์นะครับหรือว่าติดต่อมาหาผมโดยตรงเลยนะครับ ข้อมูลติดต่ออยู่ที่คำบรรยายคลิปนะครับที่ให้ติดต่อมาโดยตรงไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่า อาจจะเกิดปัญหากับหลายๆฟาร์มนะครับ แต่ว่าผมขอบอกได้เลยว่าผมขายถูก กว่าทุกฟาร์มก็ว่าได้ครับสายต่อดินต่อพะเนียดหลิวตันนะครับจากที่ผมได้ศึกษามานะครับผม ถ้ายังแพงกว่าอยู่ก็ขอโทษขออภัยนะครับผมคิดว่าเป็นราคาที่ต่ำมากแล้วนะครับผม สุดยอดครับขอบคุณมากครับพี่ พี่มาร์คอายุเท่าไหร่ครับ Q and A ผมอายุสิบเก้าปีนะครับเกิดวันที่เจ็ดเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับปีใหม่ขึ้นมานี่ก็จะยี่สิบปีแล้วนะครับผม ทำดีแล้วนายขอบคุณมากครับ เยี่ยมครับขอบคุณมากครับ พี่อายุเท่าไหร่ครับแล้วพี่ทำงานอะไรพี่เลี้ยงนกมากี่ปีครับ ผมอายุสิบเก้าปีนะครับ ทำงานตอนนี้ไม่ได้ทำนะครับพี่ทำงานอะไรตอนนี้ผมไม่ได้ทำงานนะครับผมพักฟื้นอยู่นะครับหลังจากผ่าตัดกลับมานะครับผม อ๋อต่อนกก็ยังต่อไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าไม่อยากให้เกิดการฉีกของแผลนะครับผมผมผ่าตัดไส้เลื่อนมานะครับ แล้วพี่เลี้ยงนกมากี่ปีเรื่องเลี้ยงนกผมบอกได้แค่ ประมาณนะครับผมจำไม่ค่อยได้นะครับเอาเป็นว่าสิบปีบวกแล้วนะครับผม ตั้งแต่ผมยัง อายุหลักเดียวนะครับผม ถักเชือกผูกขาหน่อยครับ ถ้าถักไม่เป็นไม่เป็นไรครับยินดีด้วยนะครับก็อยากจะถักอยู่นะครับอยากจะฝึกเหมือนกันนะครับมีเวลาก็อยากจะฝึกนะครับผมเดี๋ยวถ้าทำได้เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปวิดีโอลงทางช่อง YouTube นะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับผมสำหรับคำยินดีครับ พี่มาร์คนกเขาผมเลี้ยงลูกไม่รอดสักคอกเลยครับเกิดจากอะไร เกิดจาก สองสามปัจจัยนะครับปัจจัยแรกคือนิสัยของพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์อาจจะเลี้ยงลูกไม่ดีนะครับผมปัจจัยที่สอง สภาพอากาศนะครับผมปัจจัยที่สาม ความสมบูรณ์ของอาหาร และสิ่งแวดล้อมรอบๆนะครับผมประมาณนี้ครับ อยากให้รีวิวรอบๆบ้านแบบละเอียดได้เลยครับเดี๋ยวมีโอกาสมีเวลาจัดให้ครับผม ติดตาม ด้วยคนครับน้องมาก็ขอบคุณมากครับ อัปเดตแม่ไก่ที่เข้ากับองค์บากหน่อยนะครับเดี๋ยวให้เข้าก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับตอนนี้พอดีว่าผมยังเล่นองค์บากอยู่นะครับแล้วก็ แม่พันธุ์ตัวนั้นก็ได้ทำคลิปรีวิวลงไปแล้วนะครับ ลูกของเจ้าแข้งเหลืองนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีเล้านะครับ เล้าแบบที่ผมทำไปครั้งที่แล้ว หมามันพังนะครับ มันทำไม่ได้ มันต้องเป็นเล้าแบบมาตรฐานเป็นล็อกนะครับ แบบฟาร์มนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำนะครับผม เดี๋ยวรีวิวให้ดูครับ พี่มาร์คกับพี่ก้าอายุเท่าไหร่ครับ ผมอยากรู้มานานแล้ว ผมอายุสิบเก้าปีนะครับผม ส่วน ก้าไทบ้านนะครับ ทีมงานของผม ผมไม่แน่ใจนะครับ อาจจะสิบหกหรือสิบเจ็ดปีนี่แหละครับ เป็นน้องผม คำถามต่อไปครับ ดีใจด้วยนะครับ สามหมื่น ก็ขอบคุณมากครับผม Q and A นกสามกุกเสียงคุยตัวนั้นไปไหนผู้ติดตามใหม่ สามกุกเสียงคุย ตัวไหนครับ ถ้าอยากรู้จริงๆมาติดต่อมาหลังไมค์นะครับ พอดีผมมีหลายตัวนะครับผม Q and A คลื่นไก่ซื้อมาราคาเท่าไหร่ครับคลื่นนกเขาด้วยครับ ยินดี สำหรับ สามหมื่น ผู้ติดตาม ก็ขอบคุณมากครับคลื่นไก่ผมซื้อมาผมจำไม่ได้นะครับ ตอนนั้นมัน สี่ถึงห้า ปีที่แล้วแล้วผมใช้ชุดนี้นะครับ มาโดยตลอด ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย ประมาณนี้แหละครับผมคลื่นนกเขา มันมีหลายเจ้าหลายสำนักนะครับผมมีทั้งผมได้มาฟรีๆเขาสนับสนุนมานะครับ แล้วก็ซื้อสามร้อยสามสิบรวมส่งก็มีครับ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งก็มีหกร้อยรวมส่งก็มีนะครับผม ผมบอกได้แค่ประมาณนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ผมหาให้ก็ติดต่อมานะครับ เดี๋ยวผมหาให้ราคาที่ พอดีกับความต้องการของท่านนะครับผม ทำคลิปไปล่ากระปอมหน่อยครับ เอฟ ซี อำนาจ ก็ผมก็กินอยู่นะครับผมผมก็หากินอยู่นะครับผมผมก็บอกตรงว่าผมก็เป็นเด็กบ้านๆใช้ชีวิตแบบบ้านๆนะครับผมก็ หาอยู่เรื่อยๆครับผมอะไรผมก็ล่าหมดครับผมเดี๋ยวมีโอกาสจัดให้ครับผม Q and A กว่าพี่จะต่อไก่ได้กี่ชั่วโมงครับพี่ชอบกินอะไรสู้ๆครับผมขอบคุณมากครับ คำถามแรกนะครับพี่ต่อไก่กี่ชั่วโมงมันแล้วแต่ตัวนะครับผมบางตัวสิบนาทีไม่ถึงสิบนาทีก็มีครับบางตัวสามชั่วโมงก็มีแต่ว่าที่ผมรอนานสุดครึ่งวันนะครับผมไปต่อรับคอนตีห้าครึ่ง ผมกลับบ้านเที่ยงนะครับไก่ตัวเดียวไม่ได้เปลี่ยนหลักนะครับมันไม่ตีสักทีมันวนครับผมสุดท้ายทนไม่ไหว ก็เลย ไล่ออกนะครับผมแล้วก็กลับบ้านนะครับแล้วก็มีทั้งตีตอนเที่ยงวันก็มีนะครับรอเช้ามัน อดทนไม่ไหวนะครับไก่มันจะหากินครับเที่ยงวันมันก็เข้าตีก็มีนะครับก็ได้ตัวครับผม แล้วก็ส่งสติกเกอร์เยี่ยมเยี่ยมมานะครับแล้วก็รูปหัวใจก็ขอขอบคุณครับ พี่ได้ดอลลาร์มาจากไหน คำถามนี้ก็เป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้นะครับผมได้มาจากอาจารย์ทางกาฬสินธุ์นะครับพอดีเขาจะเลิกเลี้ยงนะครับเขามันลงช่วงขาลงนะครับเขาก็เลยขายให้ผมผมก็เลยได้ซื้อมาซื้อมาก็เลยมาอยู่กับผมก็เก่งวันเก่งคืนนะครับก็เล่นได้ทั้งดินทั้งพะเนียดนะครับผมแต่ว่าอยู่เขาเขาลองแค่ดินนะครับผมก็ตอบให้ครับผม อยากเห็นเจ้าดอลลาร์ครับก็อยู่กับผมนี่แหละครับเดี๋ยวมีโอกาสผมถ่ายให้ดูนะครับผม พี่มีลูกไก่ต่อจะขายไหมครับ ไม่มีนะครับผมเดี๋ยวผมจะผสมเปิดแบ่งให้อาจารย์หลายๆท่านที่ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ก็มีคนสนใจไก่เหล่าผม ไก่ต่อเหล่าผู้พิชิตพงไพเยอะอยู่นะครับผม มีไก่ป่าขายบ้างไหม ผมไม่ได้ต่อครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ต่อนะครับ สภาพร่างกายผมไม่พร้อมนะครับ ถ้าผมพร้อมผมก็ต่อได้เรื่อยๆก็ ทั้งกินทั้งแบ่งๆกันไปนะครับ ทั้งปล่อยด้วยครับผม ขอซื้อไก่ป่าหน่อย ผมตอบไปแล้วนะครับ คือผมไม่มีนะครับ ช่วงนี้ก็มีอยู่ครับเลี้ยงอยู่ก็ตัวหนึ่งครับผม เป็นไก่ป่าแท้ผมก็เลี้ยงไว้ เป็นพ่อพันธุ์ฤดูกาลหน้านะครับผม ไก่ป่าพี่หายไปไหนทั้งสองตัวเลย ผมขายไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ อีกหนึ่งตัวยังอยู่กับผมนะครับผม สามหมื่นคนติดตามก็ขอขอบคุณครับ ไปต่อไก่บ่อยๆนะพี่ผมชอบดู ผมก็อยากไปต่อบ่อยๆอยู่นะครับ แต่ว่าติดขัดหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศตอนเช้าโคตรหนาวครับ <laughs> แล้วก็ร่างกายผมก็ไม่พร้อมด้วยนะครับ แล้วก็ไก่บ้านผมก็มีน้อยมากครับผม นานๆถึงจะต่อได้ทีครับผม ราคานกพี่เท่าไหร่ คำถามนี้อยากให้ติดต่อมาหลังไมค์นะครับ ก็มีหลายราคาหลายตัวนะครับ มีหลักร้อยหลักพันนะครับผม แล้วก็ลูกนกต่อก็มีหลายคู่นะครับ ลูกหลิวตัน ลูกสายต่อพะเนียดสายต่อดินลูกดอลลาร์นะครับผม พี่มีแฟนหรือยัง นก พี่มีนกกี่ตัว ไก่ต่อกี่ตัว ตอบให้หน่อยนะครับ ก็ตอบให้ครับคำถามแรกพี่มีแฟนหรือยัง ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็โสดนะครับ ไม่มีแฟนไม่ได้คุยกับใครนะครับผม มีนกกี่ตัว โอ้โห คำถามนี้ก็เยอะอยู่นะครับ เอาเป็นว่าเยอะอยู่ครับ นกเขาแขกด้วย ลูกนกด้วย พ่อแม่พันธุ์ด้วย นกต่อด้วยก็เยอะอยู่นะครับผม ไก่ต่อกี่ตัว ไก่ต่อผมมีแค่ ไก่ต่อตัวผู้กับไก่ต่อตัวเมียนะครับผม ผมเล่นแค่นี้ครับผม เพราะว่าผมไม่ค่อยพร้อม ทำอย่างไรให้นกเชื่องเล่นคน อธิบายคงยาวนะครับคำถามนี้ ผมได้ทำคลิปวิดีโอ ลงไปแล้วนะครับ วิธีทำให้นกเชื่อง แล้วก็มาร์คไทบ้านนะครับผม พิมพ์ไปวิธีทำให้นกเชื่องมาร์คไทบ้านนะครับผม พี่จะเอานกป่ามาอีกไหมครับ นกเขา อีกไหม พี่จะส่งออกนอกประเทศลาวแบบนี้ได้หรือไม่ ได้นะครับผมส่งได้นะครับ นกป่านะครับ เอาเป็นว่าผมจะตอบให้นะครับ ก็คือนกป่าที่ผมจะเอามาเลี้ยงคือ ผมต้องถูกใจจริงๆนะครับ ผมถึงไปต่อมา ถ้าไม่ถูกใจผมก็ไม่ได้ต่อแบบ ตอนนี้ก็แถวบ้านผมก็มีนะครับ แต่ว่า ก็ผมยังไม่ชอบนะครับ บางตัวผมต่อได้ ผมก็ให้เขาฟรีไปก็มีครับเขาจ้างผมมาต่อก็มีครับผม แล้วก็ พวกที่ไปต่อไกลๆก็คือไปฟังเสียงเอานะครับ ผมถูกใจตัวไหนผมถึงจะต่อนะครับ ถ้าไม่มีตัวถูกใจก็ต่อให้เขาฟรีๆก็มีนะครับผม ยิงปลาและยิงหนูนะครับ ผมไม่ใช่สายยิงนะครับ ผมล่าจริงๆครับ ผมหาทั้งปลาหาทั้งหนูครับ แต่ว่าผมไม่ยิงนะครับผม ผมถือว่ามันเป็นการเอาเปรียบเกินหนูกับปลาเกินไปนะครับ อันนี้ก็เป็นคำตอบ ที่ผม ออกมาจากใจนะครับ เฉพาะผมนะครับ ท่านอื่นผมไม่ก้าวก่ายนะครับ ไม่ล่วงเกินเขานะครับผม เอาเป็นว่าผมดักหาอย่างเดียวนะครับ ผมไม่ได้ยิงนะครับผม อยากเห็นด่างภูทร ผมขอตอบเลยนะครับ ด่างภูทร ไม่อยู่แล้วนะครับ ตายแล้วเพราะว่า เขาอายุเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ก่อนตายขนร่วงหมดทั้งตัวเลยนะครับผม ก็จะทำคลิปลงแต่ว่ามันลงไม่ได้นะครับ มันผิด ลิขสิทธิ์มันเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับผม ไก่ต่อผิดกฎหมายไหม ก็เป็นคำถามที่ผมอยากตอบมากเลยนะครับผม ไก่ต่อไม่ผิดกฎหมายนะครับผม ผมบอกเลยว่าไก่ต่อไก่แจ้ไก่หูขาวหูแดงไม่ผิดกฎหมายนะครับผม แต่ไก่ป่าก็นั่นแหละครับรู้ๆกันอยู่ครับผม เลี้ยงไก่ชนหน่อยครับ ไก่ชนแต่ก่อนผมเลี้ยงนะครับ ผมเล่นผมตีเหมือนกันครับ แต่ว่าช่วงนี้ ผมวางมือแล้วนะครับ เรื่องไก่ชนนะครับผม พี่มาร์คหนูนา อ่านี่ไม่ใช่คำถามนะครับ แล้วก็ไม่ใช่คำชมด้วยครับ พี่มาร์คหนูนา โอ้โหคำนี้อะไรครับเนี่ย คุณเด็กพี่ยังอยู่ไหมครับ เด็กนี่หมายถึงแฟนหรือว่าหมายถึงคนคุยหรืออะไรแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับ ตอนนี้ว่าผมไม่มีแฟน ไม่มีคนคุยนะครับผมแล้วก็ไม่มีเด็กด้วยนะครับ อยู่คนเดียวครับผม ก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีใครเข้ามาครับ ก็เรื่อยๆนะครับผม คลื่นไก่พี่ซื้อที่ไหน ชุดนี้ผมซื้อที่ อาจารย์ทางกาฬสินธุ์นะครับ เป็นอาจารย์ที่อยู่ชัยภูมินะครับ พอดี ย้ายไปอยู่กาฬสินธุ์นะครับ ถ้าอยากได้ก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ผมสั่งให้ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้เอาค่า ไม่ได้เอาอะไรหรอกครับ สั่งให้ถือว่ามิตรภาพนะครับผม เม้นหนึ่งครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ เจ้าด่างภูทรไปไหนแล้วครับ ก็ตอบไปแล้วนะครับ ด่างภูทรไม่อยู่แล้วนะครับผม โอ้โหหลายคำถามมากเลย ด่างภูทรยังอยู่เปล่า ไม่อยู่แล้วนะครับผม เสียชีวิตแล้ว อัปเดตนกที่กำลังฟักไข่หน่อยครับ Q&A ได้เลยครับผม ก็ตอนนี้ฟักไข่อยู่ สอง สาม สี่ ห้าคู่นะครับ ห้าข้อครับผม กำลังจะไข่อีกหนึ่งข้อครับผม คนที่ไหนครับ ผมเป็นคน อำเภอชุมพวงนะครับ ผมอยู่อำเภอชุมพวงมา สิบแปด ปีนะครับผม มาปีนี้นะครับ ช่วงกลางปีผมเลยย้ายมาอยู่พิมายนะครับ อยู่รอยต่อชุมพวงพิมายนะครับผม นครราชสีมานะครับ คนโคราชบ้านเองนี่เลยครับ เจ้าองค์บากเราก็มาจากที่ไหน องค์บากเราก็มาจาก อำเภอเสริงสางนะครับผม องค์บากไม่ใช่ไก่ต่อเราผมโดยตรงนะครับผม ผมรับเข้ามาอีกทีนึงนะครับ อำเภอเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมานะครับผม แจกนกได้ไหมครับ ไม่มีเงินซื้อผมแจกอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าอยากได้ก็รอติดตามดูนะครับ ผมแจกอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมแจกได้ไม่ทั่วถึงนะครับ เพราะว่ามี หลายคนหลายท่านนะครับ อยากได้ผมก็แจกได้ไม่ทั่วถึงนะครับ แต่ก็แจกอยู่เรื่อยๆนะครับผม ลูกดอลลาร์แจกไหมครับ แล้วแบ่งไหมครับ ผมบอกเลยนะครับว่าแบ่งครับ แต่ว่าคงไม่ได้แจกนะครับ เพราะว่ายังมีคิวอยู่นะครับ ผมมีคิวที่หลายๆท่านสั่งจอง เพราะว่าลูกก็เริ่มมีผลงานแล้วเริ่มขันกันบ้างแล้วนะครับผม ต่อนกเขาให้ดูหน่อยครับ ผมต่อนกเขาอยู่นะครับ ผมต่อเรื่อยๆครับ แต่ว่าช่วงนี้มันออกไม่ได้นะครับ เนื่องจากบ้านผมลมแรงมาก ตอนเช้าไม่มีนกป่าขันแม้แต่ตัวเดียวนะครับ มีแต่นกต่อเราขันอยู่บ้านครับผม แล้วก็ร่างกายผมก็ยังไม่พร้อมนะครับ สภาพอากาศอีกหลายๆอย่างนะครับ ผมก็ชอบนกเขาอะครับ ผมบอกเลยว่าผมไม่เลิกต่อหรอกครับ ผมต่ออยู่ครับ แต่ว่ารอหน่อยนะครับ พอดีผมไม่พร้อมนะครับผม กลางคืนนกเขาใหญ่ฟักไหมครับฟักนะครับ กลางคืนก็ฟักครับ กลางวันก็ฟัก เขาจะสลับกันทำหน้าที่นะครับ กลางคืนจะเป็นตัวเมียนะครับผม กลางวันก็สลับกันระหว่างตัวผู้กับตัวเมียนะครับผม ก็ตอบให้ครับ ด่างภูทร ไปไหนครับ ด่างภูทรไม่อยู่แล้วนะครับ ไม่รอดแล้วแก่มากครับผม เจ้าด่างด่างภูทรยังอยู่ไหมครับ Q&A ก็ด่างภูทรต่อไปแล้วนะครับ ก็ไม่อยู่ครับผม ด่างภูทร เม้นสองก็ขอขอบคุณมากครับ พี่ขอแบ่งไก่ต่อหน่อยครับ อยากได้ผมมีองค์บากเล่นอยู่ตัวเดียวนะครับ <laughs> ฤดูกาลนี้ครับ เอาไว้เป็นผมผสมเมื่อไหร่นะครับ ผมเดี๋ยว มีมาแบ่งแน่นอนนะครับ ผมด่างเอ้ย องค์บากก็เล่นประทับใจนะครับ ผมถูกใจผมมากลีลาดีลีลาเด็ดเสียงดี ตีปีกดังตบปีกดังครับเสียงป่าเสียงตัดครับ อยากรู้ว่าดอลลาร์ยังเชื่องไหม เชื่องนะครับ ดอลลาร์ก็ เชื่องครับ จับได้ครับอยู่ในกรงผสมจับได้ผมเอาไปต่อประจำนะครับ ก็คือผมอยากได้ตัวไหน ผมก็ไปดูทำเลไว้แล้วผมก็จับออกจากกรงผสมไปต่อ แล้วตอนเย็นผมก็มาปล่อยเข้าคืนนะครับ ก็มีทั้งได้และไม่ได้นะครับผม คำถามสุดท้ายครับโอ้โห พี่มีแฟนหรือยัง ทำไมพี่ไม่เห็นลงคลิปกับแฟน พี่ไม่อยากมีแฟนบ้างหรอครับ โอ้โหคำถามนี้ พี่มีแฟนหรือยังคำถามแรก ผมไม่มีนะครับ ผมไม่มีแฟนครับตอนนี้ ทำไมพี่ไม่ลงคลิปกับแฟน ผมก็อยากลงอยู่นะครับ อยากเอาเรื่องราวส่วนตัวลงในช่อง YouTube ด้วยเรื่องราวนกเขาด้วยการหาอยู่หากินด้วยก็อยากอยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่มีนะครับผม พี่ไม่คิดจะอยากมีแฟน ก็ถามว่าอยากไหมก็เรื่อยๆครับ ก็อยากอยู่เหมือนกันครับ แต่ว่ามันไม่มีครับก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับ ผมก็เป็นแบบนี้ของผมอยู่แล้วนะครับ ผมผมก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีใครเข้ามาครับผม โอเคครับก็หมดนะครับสำหรับคำถาม Q&A ที่ได้สอบถามกันเข้ามานะครับ จากคลิปวิดีโอนี้นะครับผม คลิปนี้ก็ลงเป็นคลิปพิเศษให้นะครับสำหรับคำถามที่หลายท่านอยากถามเข้ามา เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ถามทุกการติดตามครบ หนึ่งหมื่น subscribe นะครับผมก็อยากจะมีของมาแจกอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ทำงานนะครับ เงินก็ได้จากรายได้จาก YouTube จากนกก็นิดหน่อยนะครับ ผมก็เลยยังไม่มีงบประมาณนะครับ ผมเอาเป็นว่าขอขอบคุณ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม การติดตามทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับ ผมก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ผมได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับนกเขาใหญ่ไก่ต่อการหาอยู่หากินชีวิตแบบบ้านๆของผมนะครับ ผมเดี๋ยวผมก็จะลงคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับ ผมสำหรับมาร์คไทบ้านนะครับ ผมก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้มาจนจบนะครับ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาร์คไทบ้าน ได้ทำคลิปวิดีโอลงช่อง YouTube มาร์คไทบ้านต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม